Camry Hybrid อีกแล้ววันนี้นะครับ ก็ผมบอกเลยว่าคันนี้ รถสวยมากนะรถสวยมาก เพราะว่ารถรู้ไหมรถเป็นปี สองพันสิบห้า นะพวงมาลัย full multi นะครับแต่เกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะครับแล้วไฮไลท์ของคันนี้คือแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับเปลี่ยนมาแล้วจากศูนย์โตโยต้านะครับมีรูปการเปลี่ยนมีเอกสารชัดเจน เพราะว่าผมเอาไปเปลี่ยนมาเอง รถคันนี้หลุดจองราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ไปชมรายละเอียดพร้อมกันได้เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้อยู่กับผมในทอโต้นะครับ ก็อยู่ที่บริษัททอโต้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ผมขอเอารถ ไฮบริดหนึ่งคันนะมารีวิวเพิ่มเติมแล้วกัน นะครับ เพราะว่ามันหลุดจองมาคันนี้นะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมอยู่กับรถสวยนะครับ แน่นอนรถเป็น Toyota Camry Hybrid เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะไปชมผมฝากกดติดตามนะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะรถคันนี้เคยรีวิวไปแล้วรอบนึงนะแต่น่าจะไม่ใช่ผมแหละนะวันนี้ผมเอามารีวิวเพิ่มเติมเพราะว่าหนึ่งเลยคือคันนี้หลุดจองนะสองคือคันนี้ เป็น สองจุดห้า Hybrid ปี สองพันสิบห้า นะครับ ปี สองพันสิบห้า แบตเตอรี่ไฮบริดผมไปเปลี่ยนมาเอง คันนี้ผมไปเปลี่ยนจากศูนย์โตโยต้ามาเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ได้คันนี้ไปดูแลต่อผมบอกเลยว่าสบาย ไร้กังวลเรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดแน่นอนนะครับ และคันนี้ราคาถูกที่สุดในบรรดา Toyota Camry Hybrid ตัวก่อน Minor Change นะครับ คันนี้ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ห้าเก้าห้า ครับ เป็นโฉมเดียวกันกับปี สิบแปด เพราะว่าโฉมนี้ผลิตตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับ จนถึงต้นปี สิบแปด พอปลายปีเขาจะเปลี่ยนเป็นตัว Minor Change ตัวใหญ่แล้ว นะครับ คันนี้คุ้มนะครับ ตามที่ผมแจ้งไปเลยที่ต้นคลิป นะ เพราะว่าแบตเราเปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ ห้าเก้าเก้า นะ เลขไมล์อยู่ที่ แสนเจ็ด นะ ถือว่า normal มากเลยเลขไมล์ปกตินะครับ มาดู detail กันนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นตัวไฮบริด ไฟมันจะเป็น duo เป็น dual projector นะครับ อันนี้สำหรับไฮบริดเป็น dual projector นะครับ พร้อม แอล อี ดี แบบ bi-beam นะครับนะแล้วก็ไฟสูงอยู่อย่างนี้ นะครับนะไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ย้ายมาอยู่ด้านล่าง นะครับ เซ็นเซอร์นะครับ ด้านหน้ามีให้สองจุดนะครับ พร้อมไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ตัวกระจังเนี่ย เขาจะเน้นเป็นโทนสีนี้ นะ เป็นโทนสีนี้หมดเลยนะสำหรับ Toyota ที่เป็นไฮบริดนะครับ รวมถึงตัว Minor Change แล้วก็ยังเป็นสีนี้ นะครับ ลองสังเกตดูได้หน้าเก่าหน้าใหม่จะเป็นสีนี้หมดเลยนะครับ คันนี้ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับ รถไร้ริ้วรอยนะ รถไร้ริ้วรอยนะครับ ที่ผมขอมารีวิวซ้ำเพราะว่าหลายท่านตอนนั้นที่จองไม่ทันเนาะวันนี้ก็เลยเอามาบอกกล่าวกันอีกครั้งหนึ่งว่าหลุดจองมาแล้วนะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid แบตเตอรี่เปลี่ยนแล้วอะยังไงก็คุ้มนะครับ อันนี้ดูนะ สีสวยมากนะครับ ตัวรถไม่มีกระทบเลยกระจกเดิมทุกบานนะครับ ล้อแม็กนะ เป็นห้ารูร้อยนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ อันนี้เป็นยางกู๊ดเยียร์มาด้วยนะ เป็นยางกู๊ดเยียร์ยางนุ่มๆ ดอกนิ่มๆ นะครับ พร้อมโลโก้ไฮบริด นะครับ นะตัวระบบ ด้านข้างเนี่ยกับตัวกระจกนะครับมันแน่นอนปรับพับไฟฟ้านะครับมี blind spot ก็คือ บี เอส เอ็ม แจ้งเตือนการชนด้านข้างมุมอับสายตานะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้นะพร้อมใช้งานเลยนะตัวนี้นะครับ ถ้ามองจะเห็น เดี๋ยวตรงนี้เราแก้ไขให้นะฟิล์มเสื่อมสภาพเดี๋ยวเราลอกเปลี่ยนให้แถมให้ลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายผมแจ้งเลยในคลิปนี้นะครับที่เลือกคันนี้เพราะว่ามันคุ้มแหละเพราะว่าด้วยราคานะแล้วก็ของที่เราทำไปให้ลูกค้าเนี่ยจบแน่นอนห้าเก้าเก้าครับ สามารถซื้อคนเดียวได้นะรายได้สองเท่าค่างวดนะครับจัดไฟแนนซ์ยอดได้เต็มนะมีประวัติเครดิตตั้งแต่หนึ่งเดือนสองเดือนหรือหกเดือนหนึ่งปีสามารถซื้อได้เลยนะประวัติเครดิตในที่นี้หมายถึงว่าลูกค้าอาจจะมีผ่อนบัตรเครดิต มาแล้วผ่อนดีผ่อนตรงผ่อนมอเตอร์ไซค์ผ่อนดีผ่อนตรงผ่อนสินเชื่อส่วนบุคคลผ่อนดีผ่อนตรง นะอย่างเงี้ยเขาเรียกลูกค้าเครดิตดีนะครับก็สนใจก็ติดต่อได้เลยห้าเก้าเก้าฟรีดาวน์ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่น ประมาณ หมื่น ถึง หมื่นหนึ่งพัน แค่นี้เองนะครับได้รถประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โลลิตรแบบนี้ไปใช้นะครับผมบอกเลยว่าในเมืองอ่ะสิบแปด โลลิตรสบายนะครับประหยัดมากนะครับนะแล้วก็ด้านท้าย signature ของเขา ไฟ เลนข้างในมันเป็นบ่งบอกว่าเป็นไฮบริดเลนตัวนี้มีสามเลนนะครับมีสำหรับ สองจุดศูนย์ ตัว G สองจุดห้า ตัว G นะครับอันนี้ใช้เหมือนกัน สองจุด ศูนย์ Extremo จะมีจะเป็นอีกสีหนึ่งพอเป็นไฮบริดก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับมันจะมีสามสี นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังฝังมาให้สี่จุดนะสำหรับคันนี้นะวัดระยะมีให้สี่จุดเลยนะครับแล้วก็โลโก้อยู่ครบ Camry โลโก้ไฮบริดโลโก้ไฮบริด Synergy นะครับคาดหลังโครเมียมอยู่ครบนะครับนะทะเบียนสามห้าสามสอง นะครับเดี๋ยวดูโครงสร้างกันนิดนึงนะครับ นะรถสวยแท้เดิมนะครับดูนี่ เดิมมากแล้วก็ไฟท้ายแท้เดิมโรงงาน นะครับเดี๋ยวดูด้านล่างนะครับ เนาะตัวนี้แบตเตอรี่โอ้โหยังบอกว่า ผม คือเป็นครั้งแรกเลยนะที่ ที่ผมเอารถไฮบริดเนี่ย ไปเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่กับศูนย์โตโยต้าผมบอกเลยว่าเขาทำดี เร็ว นะวันเดียวเสร็จ นะครับวันเดียวเสร็จผมไปเปลี่ยนเพราะว่าอะไรคันนี้มันอยู่ใน warranty นะมันมัน warranty สิบปีใช่ไหมนะจริงๆ warranty มันหมดปีสองพันยี่สิบห้านะครับแล้วผมไปเปลี่ยนเมื่อ เมื่อช่วง เดือนมกรามั้งเอ้ยไม่ไม่ถึงไม่ใช่ดิเดือนกุมภาผมก็เอาคันนี้ไปเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะเปลี่ยนกับศูนย์โตโยต้าเลยเขารับรองอยู่แล้วนะสบายใจนะเดี๋ยวไปดูด้านในตัวเบาะนะครับก็จะเป็นโทนสีเบจ จะเป็นโทนสีเบจ นะจะเป็นสีอ่อนๆนะจะเป็นสีอ่อนๆตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่น่าใช้งานเป็นแบบ เป็นรถผู้บริหารนะหรือว่าส่วนใหญ่แหละคนที่จะใช้แบบนี้จะเป็นแบบอายุหลังเกษียณหรือว่าเป็นคนที่ต้องการใช้รถที่ขับทุกวันเน้นความประหยัดนะครับคันนี้เหมาะสมนะครับมีม่านข้างนิรภัย มีม่านหลังไฟฟ้าคือมีให้ครบนะครับแล้วกระจกทุกบานเนี่ยเป็นอัตโนมัติทั้งหมด นะครับอันนี้คือ Toyota Camry นะแล้วก็มีแอร์หลังให้ นะมีแอร์หลังให้เรียบร้อย นะครับ นะมีบงมีบาร์จับให้เรียบร้อยอย่างดีเวลาขึ้นไปนั่งนะไม่ต้องกลัวนะครับสบาย นะเดี๋ยวไปดูด้านในนะครับกับห้องโดยสารกัน นะ ภายในพอเปิดเข้ามาก็จะเห็นได้เลยว่ามันจะเป็นโทนสีครีมสีเบจนั่นเองนะครับก็จะตัดกับสีตัวรถนะที่เป็นสีเทาแล้วก็คอนโซลที่เป็นสีดำ นะครับตัวนี้เป็นปีสิบห้านะครับก็ ระบบข้างในนะมันจะต่างกันนิดนึง มันจะต่างกันนิดนึงนะครับก็คือตัวเนี้ย เกียร์เนี่ย มันจะเป็นเกียร์แบบขั้นบันได มันจะเป็นเกียร์แบบขั้นบันได นะครับมันจะมีเกียร์ถุงเกียร์ขั้นบันไดนะรุ่นตัวนี้เป็นเกียร์ขั้นบันได นะครับแล้วส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันพวก power outlet ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ที่วางแก้วน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มเปิดปิดม่านนะครับแล้วก็มี ลมที่เป่าลมที่เบาะคู่หน้าให้นะครับซ้ายขวา โหมดประหยัดน้ำมัน Eco Mode แล้วก็โหมด อี วี นะครับคันนี้สามารถวิ่งเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะ นะครับแล้วก็ ระบบแอร์เป็นอัตโนมัติ นะครับเป็น Dual Zone นะเป็น Dual Zone นะครับคันนี้มีกรองอากาศนาโนมาให้นะตัวนี้คือกรองอากาศนะเป็นที่ฟอกอากาศในรถ นะครับแล้วเครื่องเสียงก็เป็น เจ บี แอล เป็น เจ บี แอล หมดเลยนะครับหน้าจอมีระบบนำทางให้เรียบร้อยนะครับเนาะแล้วก็ส่วนตัวพวงมาลัย จะเป็น Full Multi Function Full ก็คือเต็มหมดเลย จัดมาครบนะฝั่งนี้เป็น Entertainment นะจะเห็นได้บวกลบเสียงฝั่งนี้นะครับก็เอาไว้ปรับหน้าจอตรงนี้ นะครับแล้วก็มี Cruise Control มาให้ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับครบเลยครบเลยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือ ตัวเนี้ย นะครับมันมีพวก Blind Spot มี Parking Sensor Traction Control กระจก Start Auto ทุกอย่างแต่ว่าพวงมาลัยมันจะเป็นสี่ก้านอยู่เพราะว่าตัวรถมันเป็นปีสิบห้า นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับเดี๋ยวไปดูโครงสร้างด้านหน้ากันนะครับว่าตัวรถเนี่ย จะน่าใช้งานขนาดไหนนะครับสำหรับคันนี้คือ Toyota Camry นะครับ สองจุดห้า Hybrid นะครับนะเปิดขึ้นมานี่ผมบอกเลยว่าเนียน เนียนกริปนี่ดูสติกเกอร์ ยังอยู่เลย เลบงเลเบลทุกอย่างครบหมดจุดเม็ดอาร์ค นะครับครบหมดเลย นะครับแล้วดู ตาปั๊ม Toyota นะครับหัวน็อตนะนิดนึงแหละอ่าแล้วก็เบ้าโช้คเดิม นะครับ นะแล้วก็ทุกห้องเครื่องทุกอย่างเดียมได้เดียมเดิมเนียนกริบนะครับเบ้าหัวโช้คซ้ายขวาเดิมหมด นะครับก็คันนี้ก็เปลี่ยนตัว แบตเตอรี่ไฮบริดมาแล้วนะครับแล้วก็ระบบอินเวอร์เตอร์ระบบจ่ายไฟทุกอย่าง จากศูนย์โตโยต้าเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะครับ นะใครสนใจคันนี้นะผมบอกเลยว่าราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ประหยัดสุดๆนะคุ้มค่ามากกับคันนี้ใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะตามเบอร์นะครับหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับแล้วคลิปหน้าผมจะเอารถสวยๆคุ้มค่าขนาดนี้มารีวิวให้ชมอีกนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะวันนี้ผมเนทอโต้นะครับขออนุญาตลาไปก่อนครับขอบคุณครับ